สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 21 กันยายน สุดสัปดาห์แบบนี้ฟุตบอลลีกหลักยุโรปก็มาทำการแข่งขันกันอีกครั้ง จึงคัดที่เด็ดกันมาให้ 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมที่เด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา 3 ทุ่มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าเจอกับวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์โดยคู่นี้วิลล่าต่อ 1 ลูก ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นวิลล่าชนะ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและวูฟชนะ 2 ครั้ง ส่วน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของวิลล่าชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 5 เข้าวิน 5 เสมอ 0 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง ส่วนฝั่งวูฟแฮมตัน 10 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 เข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง คู่นี้ดูเหมือนว่าทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าน่าจะคลายความเครียดลงไปได้บ้าง เพราะหลังจากเกมล่าสุดสามารถเอาชนะยังบอยมาได้ 3-0 ในการประเดิมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฉะนั้นพวกเขากำลังมั่นใจแบบสุดๆ จริงอยู่ที่พวกเขาต้องเดินทางไกลเพื่อกลับมาบู๊ในบ้านในวันนี้ แต่ด้วยขวัญกำลังใจที่เต็มเปี่ยมบวกกับฟอร์มช่วงหลังที่ชนะมาแล้ว 4 จาก 5 เกมหลังสุด และยิงประตูได้ถึง 10 ประตู ส่วนทางฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันเปิดฤดูกาลมา 4 นัดยังไม่ชนะใครเลยและแพ้ไปถึง 3 เกม ตอกย้ำด้วยผลงานในลีกครับกลางสัปดาห์ด้วยการแพ้ไบรตันมา 3-2 จึงเชื่อว่าน่าจะส่งผลต่อความมั่นใจในช่วงนี้ไปพอสมควร เพราะฉะนั้นคู่นี้แอดมินขอเลือกเชียร์ทางฝั่งทัพสิงห์พังงาดดีกว่า ฟันธงแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตัน 3-1 ไปกันที่คู่ที่ 2 เวลา 3 ทุ่มในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันเลสเตอร์ซิตี้พบเอฟเวอร์ตัน โดยคู่นี้เลสเตอร์ต่อปอปอส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นเลสเตอร์ชนะ 1 ครั้งเสมอ 3 ครั้งและเอฟเวอร์ตันชนะ 1 ครั้ง ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของจิ้งจอกสยามชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 แฮนดิแคปเปิดราคา 9 ครั้งเข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง ส่วนฝั่งทีมเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงิน 10 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 เข้าวิน 2 เสมอ 0 เสีย 8 และจบสกอร์สูง 8 ครั้ง คู่นี้ถือเป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่ยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้ โดยเลสเตอร์เปิดมา 4 เกมเสมอ 2 แพ้ 2 มี 2 คะแนน ส่วนเอเวอร์ตันแย่สุดเพราะ 4 เกมนั้นแพ้รวด แถม 2 เกมหลังสุดพวกเขานำคู่แข่งได้ถึง 2 ประตู แต่ผลจบลงด้วยการพ่ายแพ้ไป 3-2 แต่หากดูจากภาพรวมแล้วต้องบอกว่าทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นดูดีกว่า เพราะเกมรุกถือว่าดูดีใช้ได้โดยการยิงไปแล้ว 5 ประตูในฤดูกาลนี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนพวกเขานั้นโดนยิงมาแล้ว 13 ประตู บวกกับความได้เปรียบที่ได้เล่นใน King Power Stadium ของทัพจิ้งจอกในวันนี้ เพราะฉะนั้นขออยู่เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะเอเวอร์ตัน 1-0 และคู่สุดท้ายเวลาตี 2ในศึกลาลิก้าสเปน เรอัลมาดริดเจอกับเอสปันญ่อลโดยคู่นี้เรอัลมาดริดต่อ 2.25 ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นมาดริดชนะ 4 ครั้งเสมอ 0 ครั้งและเอสปันญ่อลชนะ 1 ครั้ง ส่วน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของราชันชุดขาวชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง ส่วนฝั่งทีมเยือนเอสปันญ่อล 10 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 แฮนดิแคปเปิดราคา 9 ครั้งเข้าวิน 6 เสมอ 1 เสีย 2 และจบสกอร์สูง 3 ครั้ง คู่นี้มาดริดถือว่าเครื่องติดต่อเนื่อง หลังจากเก็บชัยมาแล้ว 3 นัดรวดและกดประตูไปได้ถึง 6 ลูก แถมชนะในบ้านติดต่อกันมาแล้ว 3 เกมทุกรายการ แถมผู้เล่นตัวหลักก็ทยอยฟิตกลับมาเกือบครบแล้ว ขณะที่ฝั่งคู่แข่งเอสปันญ่อลพวกเขามาตรฐานต่ำกว่าก็จริง แต่พวกเขาก็เข้าวินมาแล้ว 2 เกมติดต่อกัน และเพิ่งบุกไปเสมอกับแอตมาดริดมาด้วย ฉะนั้นถ้าตั้งรับแน่นๆแล้วก็น่าจะสร้างปัญหาให้กับทางราชันชุดขาวได้ บวกกับเจ้าบ้านน่าจะล้ามาจากเกมยุโรปเมื่อกลางสัปดาห์ ดูแล้ว 3 แต้มไม่น่าจะหลุดมือจากมาดริด แต่ราคา 2.25 ดูจะสูงไปสักหน่อย เพราะฉะนั้นคู่นี้แอดมินขอเลือกเชียร์มวยรองทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า ฟันธงเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะเอสปันญ่อล1-0 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนกันยายน สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ